การที่เราสวดมนต์บ่อยๆตามเวลาเนี่ยช่วยให้มันเพลินขึ้นได้ใช่หรือไม่ครับ
ใช่ เพลินยังไม่พอมันจะมี option
ครับ
มันจะมีอาหารเสริม ความรู้พิเศษอะไรพวกนี้
เพราะอย่างเวลามาสวดตามสาขาเนี่ยครับมันก็มีรอบเป็นตัวบังคับเราอยู่แล้ว
ถูก
แต่ถ้าเกิดเราอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่อื่นเนี่ยมันอีเลื่อยเฉยแฉะได้นะไม่
ทุกสาขาเนี่ยฟรีหมดแหละ
ครับ
เขาให้กินนอนสวดมนต์ฟรีหมดนะ
ทำไมหลวงตาถึงทำที่ให้กินที่ให้อยู่ฟรีให้ขอแค่ให้คนมาแล้วสวดมนต์ครับ
อยาก หาคนที่มีประโยชน์100 คนได้สักคนหนึ่งก็ไม่ขาดทุนหรอก100
ครับ
คนเนี่ยมาเนี่ย ได้สักคนหนึ่งเนี่ย
อ๋อ ครับ
โอ้สุดยอดเลยฮะ มันจะกระจายไปหลายภพชาติ
ครับ เพราะที่หลวงตา
ผู้มีประโยชน์เนี่ย
อันนี้คือคุ้มค่า
เขาจะรู้จักผู้มีประโยชน์กับตัวเอง
ครับ
ถ้ารู้จักมีประโยชน์กับตัวเองแล้วมันก็จะมีประโยชน์กับวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลายในอนาคต